สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ปลูกต้นหอมกันนะคะ เก็บไว้กิน แล้วก็ต้น ผักชี ผักบุ้งนะคะ สามอย่าง อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียม ดิน ดินของ ที่นานะคะ ดินนา หนึ่งส่วน แล้วก็ ดินที่เราซื้อมานะ อีกหนึ่งส่วน ผสมค่ะ นี่คือผักบุ้งนะคะ หัวหอม ผักชียังไม่ได้ถือมา ปิดเสียงหน่อยจ้า ปิดเสียงหน่อยจ้า เคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เรามีแกบนะคะ ไม่ใช่มีแกบเขาเรียกว่า ขุยมะพร้าวนะคะ แช่น้ำ ใส่เข้าไป เราจะไม่ผสมเยอะนะคะ เราผสมทีละส่วน เราผสมทีละส่วน แล้วก็มูลวัวนะคะ ผสมเข้ากันแล้ว คราวนี้เราก็ เอาถุงนะคะ ถุงดำ ที่เราเตรียมไว้ จงคิดว่าน่าจะเอาแค่ถุงใบเล็กก็พอไม่ต้องใบใหญ่นะคะ ประมาณนี้ ถ้าเรา คลี่ออกแล้วมันก็จะใบใหญ่ นะคะ ปลูกต้นหอมต้นเดียว นะคะ พับส่วนหัวก็หน่อย ต้นหอมรากเขาไม่ยาวมากหรอกค่ะ ปกติพี่จงจะปลูกในกระถาง คราวนี้กระถางมัน ปลูกต้นไม้เยอะแล้วนะคะ ใช้ถุงดำก็ได้ แค่พืชผักสวนครัวนะคะ ใส่กรอบลงไปนะคะ ถ้าอยากได้ดินเยอะนะคะ เราก็ดึงปากถุงขึ้นมา ดึงปากถุงขึ้นมา กดลงไป กรอบ ปิดเสียงหน่อย ปิดเสียงกล้องหน่อย นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ คราวนี้ เราตัดหัวตัดท้ายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรู้ว่าอันไหน ตรงหัวตรงไหนตรงที่เขาออกรากนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เขาออกรากเราเพิ่งตัดไป จิ้มลงไปเลยค่ะ หรือว่าเราจะปลูกสองฝั่งก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง ถุงหนึ่งเขากว้าง ต้นหอมเขาใช้พื้นที่โตไม่เยอะหรอกค่ะ เอาสองถุงหนึ่งใช้สักสองหนึ่งนะคะ นี่ตัวเราต้องดูดีนะคะ เวลาเราตัด เราดูอันไหนหัวอันไหนท้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ขุยมะพร้าวนะคะ ปิด เวลาเรารดน้ำหรือฝนตกใส่ นะคะเขาดินเราจะได้ไม่กระเด็นออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งถุงไม่ยากค่ะ ปลูกผักไว้กินเองไม่ยากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวประมาณนี้นะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ บ้านสวนปู่กะย่าค่ะ สวัสดีค่ะ